ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เจ้าเวหาชาแนล สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ เครื่องรางของขลัง เดือยงูเหลือม มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน สำหรับเดือยงูเหลือมเป็นของที่มีอาถรรพ์ในตัวเอง ที่เรียกว่าของวิเศษ คนโบราณได้กล่าวขานจวบจนถึงปัจจุบันว่า เดือยพญางูเหลือม เป็นของอาถรรพ์ มีอานุภาพที่เร้นลับ ศักดิ์สิทธิ์ เป็นของวิเศษ ผู้ใดมีไว้ครอบครอง จะมีโชคมีลาภเข้ามาโดยตลอด ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขายดี ค้าขายง่าย ค้าขายคล่อง ซึ่งตามธรรมชาติพญางูเหลือม จะมีเฉพาะเพศผู้ และมีอายุมากเท่านั้นจึงจะมีเดือย นับว่าเป็นของที่ทรงคุณค่าหรือวิเศษยิ่งนัก โดยธรรมชาติแล้ว งูทั่วไปจะต้องเลื้อยออกไปหากิน แต่พญางูเหลือมที่มีอายุมาก จะไม่ออกไปหากินเหมือนงูทั่วไป แต่จะออกเดินทางหาอาณาเขตในการนอนรอเหยื่อ เมื่อพญางูเหลือมหิวอาหาร จะมีเดือยงอกออกมาแถวแถวใกล้รูถ่ายของเสีย โดยที่มันจะใช้เดือยนี้ วงเป็นอาณาเขตวงกลมรอบๆที่มันนอนอยู่ ในวงกลมอาณาเขตนั้น ถ้าสัตว์ตัวใด หลงเดินเข้ามา อย่าหวังว่าจะได้เดินออกไปอีก เหมือนโดนคาถาต้องมนต์สะกดงงงวย สัตว์เหล่านั้นจะเดินเข้าไปให้พญางูเหลือมกินแบบสบายๆ แม้แต่งูตัวเมียก็จะเดินเข้ามาให้ผสมพันธุ์อยู่ไม่ขาด ตำราโบราณได้บันทึกไว้เป็นจารึกว่า เป็นของวิเศษยิ่งนัก แต่การที่จะเอามาทำเครื่องราง ต้องเอาเฉพาะตัวที่มันตายพลายเท่านั้น คือตายเอง ไม่ใช่ว่าฆ่าแล้วเอาเดือยมา เดือยพญางูเหลือม ถึงจะขลังและทรงคุณค่า งูเหลือมเป็นงูชนิดเดียวที่มีเดือย ซึ่งจะมีเฉพาะงูตัวผู้ที่แก่แล้วเท่านั้น เพราะเหตุนี้ตำราโบราณจึงบอกว่า เป็นของดีที่วิเศษในตัว แต่การที่จะเอามาจะต้องเลือกเอามาได้เฉพาะตัวที่มันตายพลาย คือแก่ตาย ตายโหง คือมีอุบัติเหตุ เช่นไฟป่าคลอกตายเท่านั้น ถึงจะขลัง ไม่ใช่ว่าไปจับมันมาแล้วฆ่า วิธีสังเกตว่าเดือยงูเหลือมจริง หรือเดือยงูเหลือมปลอมนั้น เดือยงูเหลือมจะมีลักษณะคล้ายๆกับอุ้งตีนไก่ จะมีความแตกต่างกันอยู่เพียงไม่กี่อย่างเท่านั้น ถ้าเป็นอุ้งตีนไก่แล้ว พอทุกส่วนมันแห้งสนิท หนังที่อุ้งตีนไก่มันจะเหี่ยวแห้ง ยุบติดกับกระดูกไก่ แนบกันสนิทแทบจะแกะออกไม่ได้ แบบนี้เรียกว่าของปลอม ถ้าเป็นเดือยงูเหลือมแท้ๆ จะมีลักษณะที่โคนเล็บจะมีเนื้อเป็นก้อนเกาะกันแน่น แม้ว่าจะผ่านการตากแห้งเป็นเวลานานก็ตาม มันจะไม่ยุบแห้งติดกระดูกเหมือนอุ้งตีนไก่ เล็บจะแข็ง ปลายยาวแหลม บางเดือยจะโค้งยาวมาก มันอยู่ตรงที่ว่างูเหลือมจะต้องมีตัวขนาดใหญ่มหึมา และกรงอุ้งเล็บของงูเหลือมนี้ จะไม่หลุดออกจากกระดูก มันจะฝังอยู่อย่างเหนียวแน่นมาก นี่แหละเรียกว่าของแท้ เดือยงูเหลือมนี้ดีในเรื่องของการเสี่ยงโชค ตามคำโบราณมีอยู่ว่า สะกดคนที่เล่นการพนันกับเรา แต่มีข้อแม้ว่า อย่าลุก ถ้าลุกให้เลิกเล่นได้เลย ดีในด้านการทำมาหากิน มีลูกค้ามาหาเอง เหมาะแก่งานธุรกิจ ค้าขาย เหมือนที่เหยื่อเดินเข้ามาให้งูเหลือมกินเองแบบสบายๆ ให้โชคลาภ ดีในด้านมหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม อย่างที่มีงูตัวเมีย เข้ามาให้ผสมพันธุ์ไม่ขาดสาย มีเสน่ห์ในกาย ดึงดูดเพศตรงข้าม ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา